นายน้อยลองตรวจดูนะครับ ถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกผมได้เลย
อืม ไหนดูสิ ครบทุกอย่างสมกับเป็นมึงจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ขาดแค่อาบน้ำให้กูนะ
ถ้านายน้อยสั่ง ผมก็ยินดีครับ เพราะตอนนี้ ผมก็เห็น นายน้อย ของนายน้อยหมดแล้วครับ
เฮ้ย ทำไมมึงบอกวะ มึงจัดต่อให้เสร็จเลยนะ เห็นแล้วทำไมไม่บอกได้วะ